สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเบญจมินนะครับผมบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านเดอะทรัสต์นะครับผม เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวครับผมเนื้อที่ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้า ตารางวานะครับผมสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมพื้นที่เป็นบ้านหลังมุมนะครับผม ถนนนะครับผมถนนหทัยราษฎร์นะครับ เมนหลักนะครับถนนหทัยราษฎร์แล้วก็สามารถทะลุไปที่ถนนกาญจนาภิเษกได้ด้วยนะครับผมแล้วอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดนัดมารวยนะครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายในบ้านนะครับผมว่าเรารีโนเวทออกมาสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม ตามมาเลย ครับมาชมบ้านนี้เลยนะครับผมหลังนี้เลยโครงการหมู่บ้านเดอะทรัสต์นะครับผมเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับผมบ้านหลังมุมด้วยนะครับผม บอกได้เลยว่าเงียบสงบมากครับผม ก็คือให้ชมหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ภายในบ้านนะครับหน้าบ้านสามารถจอดรถได้สองคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในบ้านจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับ โครงการหมู่บ้านเดอะทรัสต์หลังนี้นะครับผมเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้า ตารางวานะครับผมเป็นบ้านหลังมุมสามห้องนอนและก็สองห้องน้ำนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในนะครับผมว่าเรารีโนเวทออกมาแบบไหนบ้างนะครับผมบอกได้เลยว่าบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวครับผมอันนี้พื้นที่จอดรถนะครับผมจริงๆก็จอดรถได้สองคันนะแล้วก็เพดานสูง สี่จุดห้า เมตรเลยทีเดียว แล้วก็ใส่หลังคานะครับผมแล้วก็ ใส่เมทัลชีทเรียบร้อยนะครับนี่ครับสวยงามเลยเป็นบ้านหลังมุมนะครับผม อันนี้จะให้ดูบริเวณรอบๆบ้านนะครับผมแล้วก็ภายในบ้านนะครับอันนี้คือรอบๆบ้านก็จะให้ความแบบ อ่าเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับผมมีสวนหย่อมขนาดเล็กด้วยนะครับนี่ครับอันนี้คือบ้านหลังมุมเลยนี่ครับส่วนตัวมากอันนี้คือเราจัดสวนหย่อมให้เรียบร้อยเลยครับแบบสวยงามลงตัวนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับเปิดเข้ามาก็จะเป็น อ่าพื้น ปลูกหญ้าให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็แทงน้ำปั๊มน้ำเรียบร้อยเลยครับผม สวยงามเลยบ้านหลังนี้ก็คือครบครันนะครับ นี่ครับอันนี้คือจะเป็นลานซักล้างนะครับผมลานซักแห้งด้านหลังนะครับอันนี้ก็คือให้ความแบบเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ โครงการนี้เลยโครงการหมู่บ้านเดอะทรัสต์นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นครัวนะครับผมครัวหลังบ้านเดี๋ยวจะพามาชมครัวหลังบ้าน เวลาเข้าไปอยู่ในบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นก็จะให้ดู รอบๆบ้านนะครับผมว่าเรามีการตกแต่งตรงไหนไปบ้างนะครับเผื่อลูกค้าที่ชมผ่านคลิปผมจะได้เห็นว่าโอ้โหบ้านหลังนี้น่าอยู่มากครับ นี่ครับ ก็คือเข้ามาได้สะดวกนะครับผมเป็นถนนเมนหลักนะครับผมเป็นถนนหทัยราษฎร์นะครับ แล้วก็ ที่จะตัดไปกาญจนาภิเษกนะครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ เข้าได้สอง สองทางนะครับผมในบ้านนะหน้าบ้านก็ก็คือแล้วก็ข้างบ้านตรงลานจอดรถนะครับ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศตรงที่โซฟานะครับ จะอาจจะมองย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับนี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับผมก็จะเป็นชุดโซฟาทุกอย่างนะครับผมเราให้ทั้งหมดเลยนะครับผมชุดโซฟาแล้วก็ ม่านครับผมแล้วก็ ไฟตรงเพดานนะครับผมเราติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับ บ้านนี้ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ แล้วก็ชุด ทานข้าวนะครับผมโต๊ะทานข้าวแล้วก็ให้ทั้งหมดเลยครับ นี่มุมนี้สวยๆนะครับผมเหมาะสำหรับนั่งทำงานก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชม ด้านล่างนะครับผมก็จะมีห้องเล็กที่เป็นห้องทำงานนะครับอันนี้จะเป็นห้องห้องน้ำนะครับผมสุขภัณฑ์ ยังใหม่ๆเลยนะครับผมทุกอย่างเลย อันนี้คือห้องน้ำด้านล่างนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียด เราได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูห้องที่แยกออกมานะครับเป็นห้องเหมือนห้องทำงานส่วนตัวนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเหมือนห้องทำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นห้อง อ่า ทานข้าวก็ได้นะครับผมห้องนี้แล้วแต่เราจัดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือห้องส่วนตัว อ่ะเดี๋ยวไปทะลุข้างหลังนะครับผมเป็น ห้องครัวนะครับผมที่ที่แจ้งไปนะครับเมื่อสักพักนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมเราก็สามารถเอาแก๊สเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังแล้วก็มุงหลังคาเป็นเมทัลชีทให้เรียบร้อยนะครับก็คือเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมในการใช้งานในบ้านเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวพาไป ชมด้านบนนะครับผมชั้นสองว่าเรามีการตกแต่งตรงไหนส่วนเติมตรงไหนบ้างนะครับก่อนขึ้นไปด้านบนนะครับผมนี่ด้านล่างนะครับก็จะเป็นห้องเก็บของด้านล่างนะครับตรงใต้บันได นี่ครับ ไปขึ้นไปด้านบนเลยครับผมอ่า ด้านบนก็นี่ครับม่านเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับม่าน บ้านใหญ่ครับผมบ้านกว้างมากเนื้อที่ทั้งหมดเลย สี่สิบจุดเก้า ตารางวานะครับ ขึ้นมาครับผมก็จะเจอบรรยากาศห้องน้ำนะครับผมนี่ห้องน้ำอันนี้ก็คือสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับผมเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแยกห้องเหมือนห้องสัดส่วนให้ชัดเจนนะครับผมห้องอาบน้ำ ห้องน้ำแล้วก็ มีโถฉี่ด้วยนะครับผมตรงนี้เลย อืม นี่ครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ามิเตอร์ครับผม อันนี้จะเป็นห้อง master นะครับผมห้องใหญ่ครับ นี่ที่ทะลุห้องน้ำตะกี้ออกไปได้เลยมีระเบียงให้เรียบร้อยนะครับห้อง master นี่ครับ อันนี้ก็คือที่นอนเราให้หมดเลยนะเห็นที่เห็นทุกอย่างเราให้ทั้งหมดเลยมีแอร์ด้วยนะครับผมด้านบน ห้อง master เราให้แอร์ด้วยครับ ไปห้องอีกสองห้องที่เหลือนะครับนี่ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะครับผมก็ไม่เล็กมากเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่มากเกินไป นี่ครับบรรยากาศ พื้น พื้นนี่ครับผมเราเปลี่ยนให้ใหม่นะก็เป็น เอส พี ซี นะครับผม ปวกไม่ไม่ปวกไม่กัดนะครับบอกก่อน <laughs> ไปไปดูข้างบนเลย นี่นี่ก็ห้องใหญ่เหมือนกันนะครับผมพื้นที่ด้านบนนะ ชั้นสอง นี่ครับ กว้างครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทร สอบถามรายละเอียดเราได้เลยนะครับ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมชมบ้านหลังนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมสวยงามไหมครับผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้สวยงามมากนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นโครงการหมู่บ้านเดอะทัสนะครับผมวงแหวนนะครับผมถนนหทัยราษฎร์นะวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝดนะครับผมสไตล์บ้านเดี่ยวเนื้อที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับผม สี่สิบจุดเก้า ตารางวานะครับผมสามห้องนอนและก็สองห้องน้ำนะครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับผม ก็ผมฝากรายละเอียดไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทุกอย่างราคาและก็ของแถมภายในบ้านนะครับ คิดจะซื้อบ้านสวยๆคิดถึงเบนจามินนะครับผมเบอร์โทรของผมนะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับคิดจะซื้อบ้านสวยๆคิดถึงเบนจามินครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ